กูต้องหนีอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย กูเกลียดการหนีมาก กูตามล่าเขาจะมีความสุขกว่าเยอะเลย
ด่านเนี้ยมันสั้นว่ะผมว่ามันหาง่ายว่ะ
เป็นวงกลมเลยพี่
เฮ้ยตามปะวะตามปะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาแล้วพี่
ฮะไหนวะ กูวิ่งด้วยเจ๊เป็ดกูวิ่งด้วยไหนวะ
โอ้โหเสียงแม่งมาก่อนเลยอะ
เฮ้ยไอ้หนีหนีหนีเรา
หนีหนี
ใครโดนอ่ะ
หนีหนีหนี
เฮ้ยทางตันไม่ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยทางตันเฮ้ยโฟกไอ้คิวคิวใจเย็นไอ้คิวคุยกันก่อนคิว อ้าช่วยกูด้วย
วิ่งดิพี่รออะไร
กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
อย่าหยุดพี่
หันไปดูข้างหลังดิมันอยู่ปะวะมันอยู่ปะวะอยู่ปะ
ไม่มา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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาทางนี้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 
อย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กู
มันมาแล้ว
ประตูนี้ประตูเอาประตูปิดอีก เฮ้ยมันไม่มาว่ะ เฮ้ยมันหายไปไหนวะเอาศพใครวะเนี่ยโอ้ย
ชุบมัน เชี่ย
ไปไหน
ไม่ยังกับผี
รอกูก่อน
ไม่ยังกับผี
กูไม่รอกูไม่รอประตูนี้อุ้ยอุ้ย
เอาไอ้เหี้ยโอ้ยใจเย็นไอ้เหี้ย
จะตาย
อุ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยอย่าหยุดอย่าหยุด
ยืนขวางประตูไว้เว้ยมันจะเข้าประตูไม่ได้เว้ย
มา
จริงเหรอพี่
เฮ้ยพี่ปลอดภัยว่ะ
ยืนขวางประตูไว้อ่ะ
นี่ไง นี่ไง
ตาย
โชว์
เจ๊พี่
ตาย
โอ้เจ็ดเป็ด เฮ้ยเหลือพี่คนเดียววะ
อุตส่าห์ซ่อนเนียนๆแล้ว
เฮ้ยทุกคนเงียบๆไว้จุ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 
โล่งพี่บาพี่โล่งโล่งโล่ง
ลงมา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 ลงยา
โล่งโล่ง
ลงยา มาแล้ว
พี่ยาหน้ามันพี่
เฮ้ย โอเค ไปไป
มันมาแล้วพี่
หลบพี่บาสหลบ
มาแล้วพี่มันมาแล้วมัน
มาแล้ว
มาแล้วไงพี่นี่ไงนี่ไง
มาแล้ว
เฮ้ย ไฟฉายต่อมีดได้ปะวะใจเปล่าคิว
ออกไปยิงมัน
เฮ้ย เฮ้ย
ออกไปยิงมัน
เฮ้ย
กระจกกันกระสุนไว้กระจกกันกระสุน
แน่เฮ้ยอันน่ะน่ะกูมีเทคนิคไว้คิว เฮ้ยปั๊บอุ้ยจะโดน ไอ้เหี้ย
แล้วเข้าไปอยู่ห้องแล้วก็ไปอัดตรงประตูเว้ย
เอออัดประตูมันเข้าไม่ได้
ไม่ต้องให้ เออ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวรวม
ได้พี่
ไป
ตัวกัน
บอกไฟฉายบอก
เพราะยังไงไอ
สัญ ลักษณ์
ไอ้กั
คิวก็เป็น
ลูกซองเลยนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเด็กเดี๋ยวเฮ้ยใครวะน่ะ
ห้องไหนวะห้องนี้
ไป ห้องเมื่อ
ห้องไหนห้องไหนห้องไหน
กี้มา
นี่ มาห้องนี้ห้องนี้
โอ้ยอย่า
เฮ้ย
กูวิ่งละกูวิ่งก่อนหนีหนีหนี หนีหนีหนี เฮ้ยมันตามมาปะวะ
มาเข้ามาเข้ามา
ข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้า
เข้ามาเข้ามา
นี่เหรอ
อยู่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เออห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เข้าไปดิเออเข้าไป
อัดประตูไว้
เฮ้ยมึงก็เข้าไปดิ
ประตู
โอ้ยอย่าโดนฟันเฮ้ยกูโดนฟัน
โอ๊ยโทษที
ประตูเอาไป
ไอ้เหี้ยไอ้โฟกตุ๊ดว่ะ
เออทำได้ดี ทำได้ดี
เราไปที่ห้องนั้นพี่แล้วเราไปปิดประตูไว้พี่
โอเคว่ะ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ห้องไหน
ไหนอะมึงอยู่ไหนกันวะ ไหนวะ
ไปตรงไหนวะ
มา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 
ไป
ห้องนี้ห้องนี้เออ
อ๋อโอเคกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
เอาไอ้เหี้ยไอ้โฟก
เฮ้ยเดี๋ยวเสื้อแดงไอ้สัส
เดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยว
กูเจอเสื้อแดงกูเจอเสื้อแดงกูไปแล้ว
ไอ้มาร์ค
กูไปแล้ว
เด็ก
กูเจอเสื้อแดงกูไปแล้ว
ไอ้ยัดโคกเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปิดประตูดิ
ห้องนี้เข้าไป
อย่าตามกูมาอย่า
เข้าไปเข้าไปเข้าไป เฮ้ยออกมาให้ประตูมันปิดก่อนไอ้คิ้วออกมาให้ประตูปิดก่อนให้ประตูปิดก่อนอย่าลงมาอย่าถอยมา
ไม่ยัดเปียด
เออประตูปิดเออนั่นแหละ
เอาไอ้สัตว์
ขวางประตูไว้ขวางประตูไว้ขวางประตูไว้อย่าออกไปดิไอ้บ้าขวางอยู่ขวางอยู่
นี่พี่
เอ้าเฮ้ยเจอ
นี่พี่ เอาไปโดนทำไม
ไปชนมันดิ
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปชนมันดิมันมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อย่าไปชนมัน
โป๊กใจเย็นโป๊ก
ไปแล้ว
กูไปเลยเหี้ย
กูไปแล้ว
เฮ้ยพี่เจอที่ปลอดภัยว่ะ
เดี๋ยวที่พี่มาโคตรดีอ่ะ
เฮ้ยดีว่ะนี่ยังไง ไม่มีใครเห็น
ใครมาตายตรงนี้ไว้เหี้ย
เอา
ไม่มีใครเห็น
ไอ้สัตว์ มึงจะมากับกู
ใครเปิดไฟ ใครเปิดไฟไอ้คิว
เฮ้ย
ไอ้คิว
ได้ยินเสียงอะไรหนอ เฮ้ยอเล็ก
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 
วิ่งมันเจอนะ
เอ้า
มาเจอแล้ว
ออกมาทำไม
วิ่งวิ่ง
ไอ้เหี้ย
อย่าตามกูมา
ห่างประมาณ5 เมตร5 เมตร
ปลอดภัย
ดูหลังอยู่พี่ดูหลังให้ดูหลังให้
โอเค
โอ้ยสัตว์มาวิ่งพี่
หนีดิหนีดิมันมาอยู่หลังเนี่ย
วิ่ง
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะดูดิดูดิดูดิ
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ไม่มีเว้ยปลอดภัยไว้ทางนี้ปลอดภัยเฮ้ยเข้าไปที่เดิม เฮ้ยเหลือใครวะ20 กว่าวิ20 กว่าวิ20 กว่าวิ
อ้าวไอ้เหี้ย
20 กว่าวิ เฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ย
เฮ้ยได้เงิน5 เหรียญด้วย
ไอ้หนีไป
ควักปืนควักปืนออกมาควักปืนออกมา
ควักปืนยิงมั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 น เฮ้ยเฮ้ยไปพี่นำเอง
มันติดแล้วติดกับดักแล้วลุมเข้าไปยิงเลย
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยไม้ทุกคนก่อนเดี๋ยวค่อยๆไป เรียบร้อยเย้ วู้ฮู้ และไอ้บ้านนี้มันเป็นอะไรกับห้องน้ำก็ไม่รู้ตามกูมาจังไอ้มาร์คเป็นนี่หว่า
เอ้ยกับดักกับดัก ให้ยืน อ้าว
เฮ้ยไฟสุดท้ายด้วยว่ะ
หาย
เฮ้ยพวกเรา แอบ
ได้
แอบไปถึงที่สุด
พวกเราแอบเว้ย เฮ้ยเฮ้ยใครเฮ้ยใครส่งสัญญาณไฟ
เอ้าไอ้เหี้ยกูเข้ามาหามันนี่หว่าไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเปิดไฟค้างดิ
ใครวะ
เฮ้ยใครวะเฮ้ย
เองกูเอง
โอเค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 เฮ้ยเฮ้ย
มัน
ใครวะสามคนเนี้ยใครวะ
โอเค โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเข้ามานี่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 เฮ้ยเข้าไม่ได้ว่ะตรงนี้เข้าไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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 ตรงไปตรงไปตรงไปทางนี้นี่นี่นี่ตามพี่มาตามพี่มาตามพี่มา
มาไหน นี่แหละ นั่นแหละพี่ผมเพิ่งหนีจากมันมาตรงนั้นแหละพี่
นี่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  ตาม เฮ้ยตามทางนี้เฮ้ยทางนี้เข้ามา
เข้ามาเข้ามา
มันไปดักหน้าแล้ว
นี่ไงคนละห้องเอา
โอ้โห
<laughs> วัดใจวัดใจ
ไอ้
วัดใจกันไปเลย
นี่ใคร
ไม่ยัดเปียก
วัดใจกันไปเลย
มันมาแล้ว
พี่บาสพี่ถอยอย่าขวางดิพี่
เอ้าอี
เฮ้ยไม่ใช่กูกูอยู่อีก
นี่ใคร
ยังไม่ตายว่ะยังไม่ตายว่ะกูยังตึกไว้กูยังตึกกู
ห้องนึง
ไอ้สัส
วิ่งแล้วยัดเปียก
ถ้าอยู่เปิดไฟข้างบนห้องทีพี่ข้างบนเพดานพี่
เฮ้ยได้ยินเสียงแล้วชึก
เฮ้ย
เฮ้ยมันขึ้นแล้ว
ชึก วิ่งแล้วกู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 วิ่งแล้ว
ไปไหนพี่
อย่าตามกูมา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 
ไปไหน
อย่าตามพี่มาเอาเหี้ยทางตัน
วิ่งวิ่ง่
วิ งวิ่งวิ่งไอ้ตามช่วยพี่ด้วยตาม
จะไปไหน ใจเย็นๆคุยกันก่อน
ใครอยู่ในห้องวะ
เฮ้ยไอ้ ไป อย่าขวางอย่าขวางกู อย่าขวางทางตันพี่ทางตันไม่ขวางแล้ว อย่าขวาง
อูแม่งฟันไม่โดนว่ะ
เฮ้ย
วิ่งวิ่งมันจอตูดพี่ตามเลยวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง อย่าหยุดอย่าหยุดอเล็กบอกด้วยมันตามอยู่เปล่า
กูเห็นแล้วกูวิ่งอยู่
เฮ้ยพ้นแล้วพ้นแล้วพ้นแล้ว
เฮ้ยพี่พ้นแล้วใช่ไหมพี่พ้นแล้วใช่ไหม
พ้นแล้วพ้นแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
เอานี่ใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้มาร์คมึงไป
ใคร ใคร
ไอ้เหี้ย
ใครวิ่งมา
หนีหนี
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้มาร์คเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจอแล้ว
ไม่นิดเดียว
ไปเลยพี่
ไอ้มาร์ค
อีบาสสั่งเวยชีวิตเธอ
เฮ้ยเฮ้ยซิกแซกซิกแซกซิกแซก
เจ๊
ซิกแซกซิกแซกซิกแซก
เฮ้ย
คุณเหมือนมีคนมาแถวนี้ไม่มีหรอวะ
เฮ้ยเต็มตัวเต็มตัว
อีก
หนึ่ง
เต็มตัวเต็มตัว
พี่บ้าพี่เข้ามาทำไมเนี่ยพี่
ตามพี่ไป
เฮ้ยพ้นแล้วพ้นแล้ว
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วเฮ้ยป๊บ
ชักปืนออกมา
มึงตาย
มึงตาย
ตายมึงอยู่ไหนไอ้มา
มึงตาย อยู่ไหนอุ้ยอุ้ยเอาพวกเดียวกันใช่เป็ดอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้
มึงตาย
ห้องกล้องพี่บอกเลย
นี่
อยู่นี่ได้ไงได้ไงในห้องได้ไงมึงโดนกูแล้ว
เอาไหนเอาไหน เฮ้ย เฮ้ยพี่แยงตาแสงแยงตาเรียบร้อย
ขี้กากว่ะ
เจ็ดเปียก
กากกาก
ชนะเว้ยไอ้ตั้มมันฆ่าคนสุดท้ายนี่หว่า